กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องยัยเทืองสตอรี่นะครับยัยเทืองทำอะไรกินครับ
ต้มเครื่องใน
เคาะแรงไปหรือเปล่าครับ เบาได้เบานะครับข้างบ้านจะด่าเอานะครับ
ดับคาวดับคาว
ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ วางแผนมาดีนะครับต้มเย็นเช้าเปื่อยนะครับ ใส่อะไรไปมั่งช้อนใส่ไปยัง ยังไม่ได้ใส่เลยเกลือใส่ยัง
ยังไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเพิ่งจะตั้งหม้อ นี่แหละ คนแก่เขาทำกันลวกๆแบบนี้แหละไม่พิถีพิถัน ปรุงแล้วนะเพื่อนใส่เกลือ
หนึ่งช้อนชาพูน อันนี้
พอ
ไอ้นี้เครื่องในโลนึงนะครับโลนึง70 บาท นะครับ แค่นี้ครับผม
ชูรสใส่ไหม แค่นี้นะ ใส่พริกไทยด้วยนะเพื่อนๆ
ความลับที่ไม่อยากจะบอกใครนี่นะครับเครื่องในนะครับใช้นี่นะครับดับกลิ่น นี่นะครับนี่
พริกไทยดำหอมกว่าพริกไทยขาว
พริกไทยดำ นะครับ ต้มเลยครับไม่ต้องไปคนอะไรเลยนะครับ ยายเทืองใส่อะไรลงไปครับพริกแห้ง
พริกแห้งดับคาว ใส่ไปเลยเพื่อนๆ
เพิ่มสีสันด้วยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้คนเลยนะครับ ปล่อยมันเดือด
ปล่อยมันไปก่อน
สักพักหนึ่งนะครับ
จะกินแล้วเหรอ นะอาจิก
ชามแรก
90มันกินแล้ว
เดิมก่อนเลยชามแรก พ่อเขาบอกอะไรอร่อยวะปอด
ไม่รู้ เดี๋ยวพอมันเปื่อยแล้วมันอร่อยหมดแหละ
แม่มันจะเปื่อยนานนั่นนะ
เดี๋ยวพ่อกินกับหนูเนี่ยชามเนี้ย
ไม่เอาไม่เอากินข้าวแล้ว
ฮะ
เหนียว กินไม่ได้หรอก
นั่นแน่รู้ซะด้วยเดี๋ยวเช้าเปื่อยใช่ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวเช้าต้องต้ม2 ที 3 ทีนึงโอ้ต้องหั่นเล็กๆ
เดี๋ยวอบไว้ก็เปื่อยแล้วหม้อนี่
แล้วเดี๋ยว
ร้อนนาน
ฉันน่ะต้องหดเดี๋ยวต้องตัดให้มันเล็ก เพราะเคี้ยวกลืนเคี้ยวกลืนกูท้องขี้ไม่ออก2 วันแล้ว3 วันแล้ว
เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย พริกป่น
ระวังหก
อยู่ไหน
นี่พี่ป่นอยู่นี่
อยู่ล่างระวังหก
เยยทึง
ป้ายอันเบลอ
ทำดีๆทำดีระวังหก
อุ้ยไอ้นี่มันเป็นไงวะเนี่ยรสชาติ
เผ็ดนะเผ็ดนะนดไอ้ท็อป
อร่อยแล้ว
พริกอันนี้เผ็ดนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เผ็ดจัดหน้านี้ระวัง อย่าใส่เยอะมาก
น้ำมะนาว พอแล้วมันเค็มแล้วนะคุณแม่ว่ามันพอดี
เอ้านี่สูตรใครก็สูตรใครหนูแซ่บๆเลย แซ่บเปรี้ยวจี๊ด
อ้าว
น้ำแดงแป๊ดเลยเป็นไง
จี๊ดจ๊าด เดี๋ยวมา
ไม้เดียวเลย
จบเลยใช่ไหม โอเคอร่อยแล้วนะเพื่อนๆ แต่ของยายอะต้องเปื่อยพรุ่งนี้เช้าถึงจะกิน
แต่พริกพี่เผ็ดจริง
โอ้ไม่พอเอาไข่อีก
ก็นานๆมาที
วันหลังมาจะมาแล้วบอกล่วงหน้าด้วยนะ
ไข่ฟู
โอ้จะซ่อนให้หมดเลย
ไข่ฟู เดี๋ยวรอไฟแป๊บนึง
คู่แข่งว่าไข่มันอยู่ก็เล่นกันอย่างนั้นแหละตลาดก็เป็นอย่างนั้น มันเก่ง
หลานแปลคัดลายมือที่หนึ่งเลยเนี่ย
เอามาจน <laughs> เบื่อแล้ว
ที่มันอ่ะ
ลูกหนูสุดยอดนะ ไปเอามาได้เก็บมาหมดรางวัลเลย
มันเก่งด้วย แล้วทำไมไม่เก่งอ่ะ
นี่ทำอะไรอะผอ.จ้ะ
แม่เอายัง
เอาดูไข่ฟูเพื่อนๆ
ไม่เห็นเป็นเลยวะ
<laughs> เขาต้องตีไข่อีกนี่ไข่ยังไม่ทันนั่นเลย
เอานะได้ใช้ตะแกรงเลยอีกอัน มีให้ล้างเพิ่มล่ะ
ปวดหัวเพื่อนๆมันมาทีไรอ่ะยายปวดหัว
วาดรูปได้ไหม มันมีอะไรบ้างกิจกรรม
เออน้ำมันไม่กรอบจริงมั้งเนี่ย เป็นที่น้ำมันนะมั้งเนี่ย
ใช่น้ำมันถั่วเหลืองอะมันทอดไข่ไม่กรอบ
แล้วทุกทีทอดใช้อะไรบ้านเราใช้อะไร
มัน น้ำมันปาล์มแม่จะใช้ถ้าทอดจะใช้น้ำมันปาล์มถ้าผัดจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันพืชอื่น
แล้วไม่มีเหรอ
ๆไม่มีหมด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเลยไม่ค่อย ได้เตรียม
อืม ทันสมัย ทันสมัย
ไม่ค่อยได้มีน้ำมันเท่าไหร่ อ่ะ
อืม
เอาโอ
อืม้
ตามันบอกว่าเก่ง รู้ว่ามันแข่ง
เนี่ย
ไปอีกชามมา
ทอดไข่มันต้องอย่างนี้ไอ้ด้านด้านไม่เรียกไข่เจียวหรอกไปกินที่ไหนมีแต่ด้านด้านไม่ฟูไม่
โอ้ยน้ำมันเนาะ
อะไรก็ไม่มีใช่ไหม
เนี่ย
รู้ว่ามันอะไรดูเก่ง
ชวนให้นดกินแน่นดชอบกินป่ะ
ไอ้กรอบๆเนี่ยไข่มันต้องแบบว่าเนี่ย
ครูบอกว่าไหนเก่ง
แล้วเมื่อกี้ถ้ามันลอดตะแกรงแล้วออกมาเป็นละเอียดละเอียดเป็นฝอยๆ
จะให้รอดอะต้องตีเยอะตีให้ฟู
แล้วครู
อันนี้ตีงองแงงงองแงงงองแงงยังเหนียวอยู่เลย
อุ้ยตีมาพักแล้วตีก่อนต้มเสร็จเนี่ย
มันต้องตีมากกว่านี้
ครูมึงเสือกไปพูดว่ามันเก่ง
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอนี่แป๊บหนึ่งรอให้มัน
ไข่ฟูเพื่อนๆฟูจริง
อาเจกเนี่ยไม่ต้องห่วงทอดไข่เลย นะ
ชำนาญเรื่องการทอดไข่
ไม่มีใครทำไข่เจียวอร่อยไปกว่าหนูอีกแล้วเพราะชีวิตแม่งโตมากับสิ่งนี้ จริง
แค่นี้นะเพื่อน
นะกินกับน้ำพริกก็อร่อยครับ
ๆ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ